การเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ต่อจากเรื่องตะกี้เลยนะคะ การงานโอเคค่ะเจริญรุ่งเรืองดีนะคะเจริญเติบโตดีค่ะ มีความโชคดีทางด้านการงานนะคะ แต่ในเรื่องของการเงินค่ะทำงานเนี่ยได้เงินมานะคะ ได้เงินมานะคะ แต่เงินเนี่ยมันไปตกวินาศนะคะตกวินาศเนาะวินาศเนี่ยแปลว่ามีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายออกไปค่ะ ที่จะต้องจ่ายออกไปเพื่ออะไรคะ เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ย เพื่อทำให้ตัวเองเนี่ย ได้เขาเรียกว่าเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยมีมีหลักฐานที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยเปิดกิจการใหม่นะคะ เปิดกิจการใหม่ต้องเป็นแบบผู้นำนะคะ ต้องเป็นผู้นำถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะไม่ได้อยากเป็นผู้นำเลยนะคะ แต่ว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณเนี่ยจะได้ถูกเหมือนถูกพุชออกมาค่ะ ให้เป็นผู้นำเนาะแล้วก็สร้างกิจการด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีรายจ่ายค่ะ มันจะมีแบบความวินาศวินาศมันไม่ได้แบบโหดร้ายขนาดนั้นนะคะ วินาศมันมีหลายความหมาย เพราะฉะนั้นในการแปลแต่ละบริบทเนี่ยมันแตกต่างกันค่ะ ซึ่งในบริบทเนี้ยคือคุณจะมีรายจ่ายที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการงานมากขึ้น feel แบบลงทุนไปก่อนนะคะ ลงทุนไปก่อนเนาะ feel แบบลงทุนไปก่อน โอเค ที่รวิโน้ตไว้นะคะ ที่บอกว่าจะมีคนให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินเป็นคุณพ่อนะคะ เป็นพี่ชายค่ะ เป็นคุณพ่อเนาะ คุณพ่อพี่ชายนะคะเอ่อแล้วก็เป็นแฟนนะคะ หรือว่าเป็นผู้อุปถัมภ์เป็นเจ้านายนะคะ เจ้านายเนาะเขาจะให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะ แต่ในการเงินเนี้ยมันมีดาวอังคารกับดาวพุธมาอยู่ด้วยกันนะคะ ในเรือนของกดุมภะเนี่ย ซึ่งมันแปลว่าติดขัดนะคะ มันแปลว่าติดขัด ติดขัดแบบใดคะ ติดขัดแบบว่ามันจะมีอารมณ์ที่เราอะค่ะ มี passion อยากจะทำสิ่งหนึ่ง แต่ว่าคุณพ่อหรือว่าพี่ชายหรือว่าคนช่วยคนอุปถัมภ์เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยค่ะ แล้วก็จะเกิดการขัดแย้งนะคะ การขัดแย้งด้วยอะไรคะ ด้วยวาจาค่ะ ด้วยวาจาเนาะ ก็มันจะทำให้การเงินของคุณนะคะ มันอาจจะไม่ได้อย่างที่คุณหวังไว้นะคะ เพราะว่ามันเกิดการขัดแย้งทางไหนคะ ทางวาจา มีการแบบพูดจาที่ไม่ค่อยดีใส่กันนะคะ แล้วมันทำให้รู้สึกแย่ซึ่งกันและกันค่ะ สองฝ่ายเนี่ยรู้สึกแย่ซึ่งกันและกัน ดังนั้นรวิก็เลยอยากบอกว่าพูดตรงได้นะคะ แต่ว่าพูดตรงด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างประนีประนอม หรือว่าเรารู้ว่าเราประนีประนอมแล้วอะแต่ว่าคนอีกฝ่ายหนึ่งอะเขาคิดว่าเราแข็งใส่เนี่ย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเหตุผลจากดาวเนี่ยมันทำปฏิกิริยากันแบบนี้นะคะ มันก็เลยส่งผลให้บางทีเราพูดแบบซอฟต์อย่างนิ่มเลยนะ แต่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าประชดเหรออย่างเงี้ยเออ ก็ให้อภัยกันนะคะ เพื่อที่จะให้เราได้ในสิ่งที่เราควรได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์